รา สันตุจเตสสะทยสิทธิทานังลาภังโสทิภคยังสุขังพลัง
ครั้งแรกท่านจะให้เปิดกลางเดือนนะครับ มันเปิดไม่ได้เนื่องจากติดงานอาจารย์บูชา นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญพวกเราได้ให้การสนับสนุนนะครับ เราอยู่ได้ก็เพราะว่า
ไตรขอเรียนเชิญค่ะ เอาเมื่อกี้เห็นนั่งอยู่ตรงนี้ โอ้โห ค่ะ
โน่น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 
ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ชวลิตคำเพ็งเลยค่ะ ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ตั้งนะโมพร้อมกันเลยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ สัมมเนรสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ สุขินัง วัตเมธานัง ปัจจัยทานัง สุโขทานัง สุจริตัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังโห ตุ
เอวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนารโสยถามณิโช ติระโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายคัง ยะสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิ
รวมกันแล้วได้25อย่าลืม25ไม่ใช่บอกหวยนะนะ อย่าลืม25นะวันนี้มาหลายๆท่าน นะครับผู้ช่วยกรอยวันนี้มีโอกาสแม่ไม่ค่อยมีเวลาเลยทำงานจนผอม นะ เป็นเลยครับ ก็ ผมได้แจ้งไปในไลน์ว่ามีพระคุณเจ้าพร้อมสามเณร30แต่วันนี้มาสามารถลงมารับบิณฑบาตจากญาติโยมได้25นะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนมากละนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูปนะครับที่มารับบิณฑบาตจากญาติโยมในวันนี้ ขอบคุณคณะศรัทธาทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุนะครับ แล้วก็ คณะศรัทธาทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันทำบุญตักบาตรในวันนี้เป็นภาพที่สวยงามงดงาม นะครับเป็นภาพที่พวกเราได้บุญกันเต็มที่ นะครับเราทำบุญพระ ตักบาตรพระเดินหน นะครับที่มีจำนวนมาก อีกวันหนึ่ง นะครับอีกวันหนึ่งโดยที่เรา พระคุณเจ้าและสามเณรวัดเราวัดเดียว นะครับวัดเดียวแต่ว่าตอนนี้มีพระจำพรรษาอยู่14ใช่ไหม แล้วก็สามเณรเนี่ยในเวลา9 นาฬิกาตอนนี้ใครที่ได้รับหนังสือเชิญ นะครับ จากวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งก็ เรียนเชิญเข้าร่วมประชุมกันที่ศาลาชมชื่น นะครับอาคารต้อนรับอาคารรับรองชมชื่นในเวลาประมาณ 9 นาฬิกา นะครับ 9 นาฬิกา ขอบคุณนะครับท่านอดีต นะครับนายกเทศมนตรีตำบลพระเสด็จนายกสนามกรวง ขอบคุณประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอลับแลท่านจันทริศคำเพ็ง นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณท่านอาจารย์มาลีคล้ายชมนะครับปราชญ์ชาวบ้าน นะครับก็ ในวันนี้เราก็ถือว่าเป็นภาพที่งดงามสวยงามนะครับ หลังจาก ใส่บาตรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเรียนเชิญคณะศรัทธาทุกท่านได้บันทึกภาพร่วมกัน นะครับที่ หน้าพระบรมธาตุแห่งนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับอย่าเพิ่งกลับครับขอเชิญบันทึกภาพร่วมกัน นิมนต์พระคุณเจ้าด้วยนะครับ บันทึกภาพกับ คณะศรัทธา พระและสามเณรด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็น YouTube ยูทูบเบอร์ของเราก็จะขึ้นบน YouTube นะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ด้วย พระคุณเจ้า เก้าอี้หน่อยดีไหมโยมพรหรือไง เพราะว่าพระคุณเจ้าจำนวนมาก ให้พระคุณเจ้านั่งเก้าอี้สามเณรนั่งข้างล่าง แล้วเดี๋ยวลากเสื่อมาเนาะให้สามเณรนั่งข้างล่างเอาบาตรวางไว้ก่อน แต่วันนี้ต้องขออภัยนะเนี่ยไม่มีฉันพระ <laughs> ไม่ได้ฉันนะครับ เอาพวกเราก็ นะครับพวกเราก็ ร่วมกันบันทึกภาพร่วมครับพระคุณเจ้าด้วยนะครับ วันนี้พระคุณเจ้าเป็นจำนวนมากนะ ถ้าจะใส่บาตรก็ใส่ในย่ามพระก็ได้ลูก ให้พระอยู่หน้าเดี๋ยวญาติโยมยืนข้างหลัง แล้วก็สามเณรนั่งข้างหน้า สามเณรจะหลัก โยมพรสามเณรเอาเสือเอาออกเสือหลักมาเลย
เชิญครับเชิญไป ไอแอปนั้นนะ
แล้วพวกเขา
หมาตัวนี้ไม่กัดครับแต่จะครบ นะเชิญครับเชิญครับเนาะ ได้ไหมเอ่ย เนาะ เดี๋ยวจะโกนผมละ
หนึ่งสอง เอาหนึ่งสองสามตามมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เดี๋ยวรอถ่ายด้วย พ่อแม่พี่น้องนะครับนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้ามากันใหม่เนาะนะครับ เดี๋ยวขอกรุณานั่นหน่อยประชาสัมพันธ์นะครับ วันที่ 12 เมษายนครับนะเป็นวันพระ นะครับพระใหญ่นะครับนะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 เนาะนะครับก็มาร่วมสวดอิติปิโสกันนะครับตอน 6 โมงเย็นนะครับร่วมสวดมนต์กันนะครับวันที่ 12 เมษายนนะครับฉลองวันสงกรานต์พอดีนะครับนะสงกรานต์พอดีก็ขอบคุณมากเลยนะครับนะมาร่วมกันเดี๋ยวไง บนศาลาผมก็จะได้เอาเนนมาช่วยเก็บเสื่อหน่อยลูกเนนมาช่วยเก็บเสื่อหน่อยมา โอ้ยเก็บเสื่อเก็บโต๊ะหมู่บูชากันนะครับ ช่วยกันลูกช่วยกันช่วยกันนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ ร่วมกันปฏิบัติสิ่งงามสิ่งดีแล้วนะครับนะ นะครับช่วยกันถ้าช่วยได้ก็ช่วยนะครับช่วยได้ก็มาช่วยกันนะครับปันกันไปนะแบ่งปันกันไป
วันนี้เป็นกิจกรรมตักบาตรรอบพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะ
นะครับแบ่งปันกันไป นะครับนะ ถ้าแบ่งปันเสร็จแล้วก็ช่วยมาเก็บเสื่อด้วย
ตอนนี้เสร็จพิธีแล้ว ก็จะเป็น
นะครับช่วยเก็บเสื่อด้วยนะครับนะช่วยเก็บเสื่อด้วย
ศุกร์แรกของแต่ละเดือนเวลาประมาณ 7 นาฬิกานะ ก็จะมีการตักบาตรรอบพระบรมธาตุเพื่อให้เป็น
พอเราจะได้ มีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมนะครับนะ
สิริมงคลนะโดยที่
ตอนนี้ปัญหาคือลุกขึ้นครับผม
วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งเป็นที่ตั้งของพระบรมธาตุ
ครับขอ
หุ้มทองนะที่อยู่ด้านหลัง
อำนาจ
เราจะมีกิจกรรมนี้ทุกเดือนนะครับ
ของ บุญบารมี
ท่านที่มีโอกาสก็
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตในวัดพระบรมธาตุนะครับ
สักครั้งหนึ่งก็ให้มาตักบาตรรอบพระบรมธาตุ
อันประกอบด้วยหลวงพ่อประธานเท่า
ที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง
พระบรมธาตุ